สวัสดีครับผม NOOM CAR AUDIO ครับ วันนี้จะมารีวิวตัวจอ Android เจ็ด นิ้วนะครับ สเปค ความแรมสองจิกนะครับ รอม สิบหก นะครับ ตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษตรงที่สามารถเล่น สอง หน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการเล่นตัวจอ Android แบบ สอง จอมันมีข้อดียังไงนะครับ สมมติว่าเราจะทำการเล่น YouTube เราเล่น YouTube นะครับ <coughs> แล้วก็เราก็จะปรับแต่งเสียงไปด้วยนะครับ นี่คือหน้าภาค Equalizer นะครับ เรากดไปที่หน้าจอสอนจอซ้อนกันนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลือก เราเลือก YouTube มาฝั่งซ้ายก็ได้หรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นจอ YouTube ฝั่งนี้ก็จะเป็นกดไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการปรับเสียงนะครับ เมื่อเราทำการเล่น YouTube ไป เราก็สามารถปรับแต่งเสียงไปด้วยนะครับ หรือว่าเราสามารถใช้กับ Google Map ก็ได้นะครับ เปิด YouTube ไปด้วย เล่นดูแผนที่ไปด้วยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับจอตัวนี้ก็ติดตั้งง่ายนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อไปติดตั้งเองได้ ถ้าถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับ NOOM CAR AUDIO ได้ครับ สวัสดีก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ